วัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ทางช่อง
รถกระบะมือสองนะคะ MITSUBISHI TRITON ค่ะ คันนี้เป็นรถกระบะปี ศูนย์หก นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า GLX ดีเซลนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เป็นรถยนต์ตัวท็อปนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ครบ มีระบบเซ็นทรัลล็อก วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ปกติค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ใช้งานได้นะคะ ล้อแม็ก ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ รถสวยมือเดียว ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีจมน้ำนะคะ สวยงามตลอดทั้งคันค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถกระบะมือสองนะคะ ผ่านการใช้งานมาแล้ว เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ นะคะ ท่านใดสนใจหรือถูกใจค่ะ ติดต่อทางเต็นท์โดยตรงตามเบอร์โทร และ ไอ ดี Line ใต้คลิปนะคะ ในเวลาทำการค่ะ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา สามารถโทรทักเข้าไปได้ในทุกๆวันนะคะ เป็นรถเต็นท์ค่ะทุกท่าน แอดมินใส่เบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ